19คุณ ขุนทองมาตยขันธ์ครับ อยู่ไหมครับทางนะครับผมก็จะเรียกชื่อนะครับ ครั้งละ5ท่านนะครับก็จะมาจุด ลำดับต่อมาครับคุณยุพารัตน์คงรุนครับผม ครับเชิญ5นะครับคุณวันชัยพรสิริวงศ์ครับ ครับผมเชิญเลยครับ ครับ เรียน ที่ผู้สื่อข่าวนะครับ ตรงจุดนั้นอันตรายอยู่นะครับผม เชิญได้เลยครับ19ครับคุณสวัยมงคลแก้วครับ คุณครับผม20ครับคุณละอองดาวสิริพยัคฆ์ครับ
ที่ผ่านมาก็สถานการณ์ก็ค่อนข้างดีขึ้นนะครับ กระทั่งเมื่อประมาณวันที่ 3 วันที่ 4 นะครับ ก็ได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.น้ำเกลี้ยงครับ มีอาการ ป่วยไม่สบายนะครับ ก็เลยได้ไปตรวจที่โรงพยาบาล ผลปรากฏว่าออกมาก็มีผลเป็นบวกนะครับ เชื้อโควิดนะครับ เมื่อเจอกรณีนี้นะครับ ทางทีม คุณหมอ แล้วก็ทีมสาธารณสุขนะครับ ทีมอำเภอนะครับ ก็ได้วางแผนแล้วก็ ขยายผลนะครับ ค้นหาผู้ป่วย เพิ่มเติมนะครับ ซึ่ง กระทั่งถึงเมื่อวานนะครับ เมื่อวานวันที่ 5 นะครับ จากการตรวจสอบเพิ่มเติมก็ มีผู้ติดเชื้อ เพิ่มขึ้นรวมทั้งหมดแล้ว 59 รายนะครับ